สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องการจัดอาหารให้กับสมาชิกในครอบครัว โดยมีสารอาหารครบ ห้า หมู่กันนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนลองสำรวจตู้เย็นหรือตู้กับข้าวที่บ้านของนักเรียนกันดูก่อนนะคะ ว่ามีวัตถุดิบในการประกอบอาหารอะไรอยู่บ้าง นักเรียนอาจจะเจอเนื้อสัตว์ ผัก ไข่ ข้าว และเครื่องปรุงรสต่างๆ ใช่ไหมคะ ในอาหารแต่ละชนิดก็มีสารอาหารที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะสามารถจัดอาหารให้มีสารอาหารครบทั้ง ห้า หมู่ได้ เราจึงต้องมาเรียนรู้เรื่องอาหารหลัก ห้า หมู่กันก่อนนะคะ อาหารหลัก ห้า หมู่ อาหารหลัก ห้า หมู่ คือกลุ่มสารอาหารสำคัญที่ควรได้รับในแต่ละวัน ประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนเป็นหลัก ส่วนวิตามิน แร่ธาตุ ไขมัน รวมถึงสารอาหารอื่นๆนั้น แม้จะต้องการในปริมาณไม่มาก แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะต่างมีส่วนช่วยให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและแข็งแรง การเลือกรับประทานอาหารที่มีสารอาหารหลากหลาย และครบถ้วนทั้ง ห้า หมู่ ในสัดส่วนอันเหมาะสม จึงเป็นอีกปัจจัยสำคัญของการคงไว้ซึ่งสุขภาพที่ดี อาหารหลักหมู่ที่หนึ่ง โปรตีน ประกอบด้วยเนื้อสัตว์ นม ไข่ และถั่วต่างๆ เป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดของร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและแข็งแรง ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย ได้แก่แผลต่างๆ หรืออาการเจ็บป่วย อาหารหลักหมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต ประกอบด้วย ข้าว แป้ง เผือก มัน ขนมปัง และน้ำตาล เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย เพราะในแต่ละวันร่างกายต้องการพลังงานสำหรับการเดิน วิ่ง ทำงาน หรือการออกกำลังกายต่างๆ อาหารหลักหมู่ที่สาม วิตามินและเกลือแร่จากผักต่างๆ เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ มีกากใยอาหารมาก จึงทำให้ลำไส้ทำงานได้อย่างเป็นปกติ ขับถ่ายได้ง่าย อาหารหลักหมู่ที่สี่ วิตามินและเกลือแร่จากผลไม้ต่างๆ เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานเชื้อโรค ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ บำรุงสุขภาพผิวหนังให้สดชื่น ช่วยให้ระบบย่อยและการขับถ่ายเป็นปกติ อาหารหลักหมู่ที่ห้า ไขมัน ประกอบด้วย ไขมันที่ได้จากพืช ไขมันที่ได้จากสัตว์ และเนย เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย สะสมไว้ใต้ผิวหนังส่วนต่างๆ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และร่างกายจะดึงออกมาใช้เมื่อเวลาจำเป็น ช่วยดูดซึมวิตามินชนิดละลายในไขมัน ได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค หากร่างกายไม่ได้รับสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ จะทำให้เกิดการทำงานผิดปกติของอวัยวะต่างๆในร่างกาย เช่น เมื่อไม่รับประทานผักผลไม้ ร่างกายจะขาดวิตามินและแร่ธาตุ ทำให้ร่างกายอ่อนแอ ภูมิต้านทานต่ำ เจ็บป่วยบ่อย เมื่อไม่รับประทานข้าวหรือแป้ง ร่างกายก็จะไม่มีพลังงาน ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เหนื่อย ไม่มีแรง หรือถ้าไม่รับประทานไขมัน หรือน้ำมันจากพืช ร่างกายก็จะไม่สามารถนำวิตามินบางชนิดไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ถ้ารับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ติดต่อกัน เป็นระยะเวลายาวนาน ร่างกายก็จะเกิดอาการอ่อนเพลียไม่แข็งแรง ทำให้เจ็บป่วย เป็นโรคขาดสารอาหาร และอาจทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ การจัดอาหารให้มีคุณค่าทางอาหารครบทั้งห้าหมู่ ก็เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์ เช่น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน สำหรับนำไปใช้ในการเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโตสมบูรณ์แข็งแรง และปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เมื่อนักเรียนทราบแล้วว่าอาหารแต่ละชนิดมีสารอาหารอะไรอยู่บ้าง ต่อไปนักเรียนก็จะสามารถจัดอาหารที่มีสารอาหารครบทั้งห้าหมู่ให้กับสมาชิกในครอบครัวได้แล้วนะคะ